ตกลงเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
คุณโรสลินสนใจอยากจะลงทุนกับบริษัทนาย
เรามาบอกผมทำไมอะครับ ทำไมไม่เข้าไปคุยที่บริษัทอะ หรือว่า ไม่อยากเจอ CEO ผมเหรอ
ก็ไม่เชิงอะ แค่อยากมาถามนายก่อน ว่านายสนใจรับการลงทุนนี้ไหม
ถ้าผมไม่อยาก คุณก็จะมีข้ออ้างไปบอกคุณโรสเหรอ
ก็นายเคยพูดเอง ว่าไม่อยากรับเงินทุนจากฉัน
ใช่ครับ ผมไม่อยาก
โอเค แค่นี้แหละ ฉันจะได้บอกคุณโรส
เดี๋ยวสิครับคุณจี ผมอยากได้ความเห็นเรื่องการลงทุนครั้งนี้จากคุณนะครับ เอาแบบตรงๆเลย ไม่มีอารมณ์ส่วนตัว คุณจีเห็นว่ายังไงบ้างครับ
นายจำสถิติฉันได้ไหม
จำได้ครับ บริษัทไหนที่คุณจีตัดสินใจไม่ลงทุนด้วย ไม่มีบริษัทไหนประสบความสำเร็จเลย
ถ้าฉันปล่อย Sunshine Company ไป สถิติของฉันก็จะถูกทำลาย ในฐานะนักลงทุนเนี่ย การลงทุนกับบริษัทนาย คือโอกาสทองที่ห้ามพลาด
งั้นก็ลงทุนสิครับ
ก่อนไปอเมริกา นายไม่ยอมรับเงินทุนจากฉัน ตอนนี้คิดไง ทำไมถึงรับ
เพราะว่า ตอนนี้เทคโนโลยีของผมเป็นแพลน A ของคุณ ผมไม่ชอบเป็นตัวสำรองใครอะครับ งั้นก็ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ชาย
ฉันสิต้องขอบคุณนาย